เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวในช่วงนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นติดตามข้อมูลข่าวสารและการอัปเดตข่าวสารด้านสุขภาพเพื่อช่วยทำให้พวกเราห่างไกลจากโรคต่างๆกันก่อนเลยไปติดตามค่ะ
รายการคนหลังข่าววันนี้เราขอนำเสนอข้อมูลของเครื่องดื่มยอดนิยมอย่างกาแฟที่หลายคนดื่มกันในยามเช้าหรือยามง่วงนอนเพื่อปลุกสมองให้ตื่นตัวคลายความเหนื่อยล้าทั้งทางกายและจิตใจและนอกจากประโยชน์ที่คุ้นเคยกันก็เชื่อว่ากาแฟอาจจะมีประโยชน์ทางการแพทย์ด้านอื่นๆอีกมากมายที่พวกเราคาดไม่ถึงสรรพคุณทางการแพทย์และทางสุขภาพของกาแฟนั้นเชื่อว่ามาจากคาเฟอีนสารกระตุ้นที่พบได้สูงจากกาแฟที่มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางหัวใจและกล้ามเนื้อการศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพของกาแฟในการป้องกันและรักษาโรคส่วนใหญ่จึงมุ่งไปที่สารคาเฟอีนในกาแฟเป็นหลักโดยกาแฟสำเร็จรูปทั่วไป1แก้วประกอบไปด้วยคาเฟอีนประมาณ 85-100 มิลลิกรัมแต่ถ้าหากเป็นกาแฟสดจะมีคาเฟอีน 100-150 มิลลิกรัมต่อแก้วส่วนกาแฟที่ผ่านการลดคาเฟอีนนั้นก็ยังคงมีคาเฟอีนประมาณ 8 มิลลิกรัมต่อแก้วทางนี้กาแฟที่ผ่านกระบวนการคั่วจนเข้มจะมีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟสีอ่อน ประโยชน์ของกาแฟที่มีต่อสุขภาพตามที่ทราบกันดีคือเพิ่มความตื่นตัวของสมองการดื่มกาแฟชาและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทั้งหลายตลอดวันดูเหมือนจะช่วยเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมองปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่งโดยหลายงานวิจัยชี้ว่าการได้รับคาเฟอีนสามารถช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวันเช่นการศึกษาหนึ่งที่ให้ผู้เข้าร่วมทดลองสุขภาพดีรับคาเฟอีน 250 มิลลิกรัมวันละ 2 ครั้งตอน 9 โมงเช้าและบ่ายโมงเป็นเวลานาน 3 วันพบว่าคาเฟอีนช่วยลดความง่วงเพิ่มความตื่นตัวและความจดจ่อในช่วงระหว่างวันได้ดี นอกจากนี้กาแฟยังเป็นตัวเลือกของผู้ที่อดนอนหรือนอนไม่เต็มอิ่มในคืนก่อนแล้วยังต้องการความตื่นตัวในวันต่อไปมีการศึกษาประสิทธิภาพของการดื่มกาแฟในชายสุขภาพดีที่อดนอนเป็นเวลา 48 ชั่วโมงพบว่าคาเฟอีนช่วยเพิ่มความตื่นตัวและคลายความอ่อนล้าจากการอดนอนได้เป็นอย่างดีไม่เพียงเท่านี้ยังมีการศึกษาพบว่าการผสมคาเฟอีนเข้ากับน้ำตาลเป็นเครื่องดื่มชูกำลังอย่างน่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในการใช้ความคิดและการทำงานของสมองได้มากกว่าการได้รับกลูโคสหรือคาเฟอีนเพียงอย่างเดียว ขณะเดียวกันงานวิจัยยังพบว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนอย่างกาแฟชาและน้ำอัดลมเป็นประจำนั้นมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคพาร์กินสันภาวะอาการที่ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวผิดปกติและมีอาการสั่นตามร่างกายที่ไม่สามารถควบคุมได้เนื่องจากการเสื่อมหรือเสียหายของเซลล์สมองโดยการทดลองให้อาสาสมัคร 317 คนดื่มกาแฟและเครื่องดื่มอื่นๆที่มีคาเฟอีน ผลลัพธ์พบว่าการได้รับคาเฟอีนในปริมาณสูงมีความสัมพันธ์กับอัตราความเสี่ยงต่อโรคพาร์กินสันที่น้อยลงทั้งในเพศชายและในเพศหญิง ทั้งนี้งานวิจัยยังระบุได้ว่าประสิทธิภาพของคาเฟอีนในการลดความเสี่ยงโรคพาร์กินสันในเพศชายจะขึ้นอยู่กับปริมาณกาแฟที่ได้รับ โดยการดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีน 3-4 แก้วต่อวันช่วยให้ความเสี่ยงลดน้อยลงมาก แต่การดื่มเพียง 1-2 แก้วต่อวันจะช่วยลดอัตราเสี่ยงได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน ส่วนผู้หญิงปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับไม่ได้มีผลต่อระดับความเสี่ยงมากนัก ด้วยการดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีน 1-3 แก้วต่อวันจะให้ผลที่ดีที่สุดในการรับมือกับโรคพาร์กินสัน นอกจากนี้ผลการศึกษาที่น่าสนใจก็ยังพบว่าการดื่มกาแฟจะไม่มีผลต่อการลดโอกาสเสี่ยงจากโรคนี้ในผู้ที่มีพฤติกรรมสูบบุหรี่ทั้งเพศชายและเพศหญิง การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างกาแฟอย่างน้อยวันละ 400 มิลลิกรัม ดูเหมือนจะมีส่วนช่วยลดการเกิดโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้ จากการศึกษาในผู้ที่ไม่เคยมีประวัติป่วยด้วยโรคนิ่วในถุงน้ำดีมาก่อนจำนวนหลายพันคน ปรากฏว่าความเสี่ยงต่อโรคทั้งชายและหญิงจะยิ่งลดลงเมื่อได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่มากขึ้น โดยการดื่มกาแฟวันละ 800 มิลลิกรัม หรือเทียบเท่ากับกาแฟประมาณ 4 แก้วขึ้นไปต่อวัน จะให้ผลดีในการป้องกันการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ดีที่สุด งานวิจัยหนึ่งที่มีผู้เข้าร่วมทดลอง 5,145 คน ดื่มกาแฟวันละ 1 หน่วยบริโภค วันละไม่เกิน 2 หน่วยบริโภค วันละ 2-2.5 หน่วยบริโภค หรือวันละ 2.5 หน่วยบริโภคขึ้นไป ผลการศึกษาชี้ว่าปริมาณการดื่มกาแฟที่มากขึ้น จะยิ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง และยังมีงานวิจัยบางงานที่กล่าวแนะนำถึงประสิทธิภาพของกาแฟต่อการป้องกันโรคนี้ ว่าการรับประทานกาแฟวันละ 3 แก้ว อาจช่วยลดโอกาสเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าผลการศึกษาที่เป็นไปในทางตรงข้ามก็มีเช่นเดียวกัน มีการรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นก่อนหน้างานวิจัยข้างต้น ผลสรุปว่าการบริโภคกาแฟหรือชาที่มีคาเฟอีนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง แต่การบริโภคกาแฟที่ผ่านการลดคาเฟอีนแล้วต่างหากที่มีความสัมพันธ์กับอัตราการเกิดโรคที่ลดลง ผลการศึกษาเกี่ยวกับสรรพคุณในด้านนี้ของกาแฟจึงยังมีความขัดแย้งและไม่อาจสรุปได้อย่างชัดเจน การศึกษาประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 กาแฟอาจมีส่วนช่วยได้อย่างมีนัยสำคัญ เช่น งานวิจัยหนึ่งที่ศึกษากับผู้ที่ไม่มีโรคเบาหวาน มะเร็ง หรือโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วพบว่าการดื่มกาแฟในระยะยาว มีส่วนช่วยยับยั้งการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ หรือการทดลองในกลุ่มผู้ที่เสี่ยงต่อโรคเบาหวานที่พบว่าการดื่มกาแฟโดยไม่ใส่น้ำตาล หรือครีมเทียมอย่างน้อยวันละ 3 ครั้งต่อวัน ให้ผลดีที่สุดในการป้องกันการเกิดโรคเบาหวานในกลุ่มที่เสี่ยงต่อโรค ทางนี้การศึกษาเกี่ยวพันการใช้กาแฟป้องกันโรคเบาหวานที่มีนั้น ยังพบว่าปริมาณที่ให้ผลดีมีความแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มประเทศ เช่น จากการศึกษาในชาวญี่ปุ่น ผู้ที่ดื่มกาแฟวันละ 3 แก้วขึ้นไป จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ลดลง42% เมื่อเทียบกับผู้ที่ดื่มกาแฟเพียงวันละ 1 แก้ว หรือน้อยกว่า หรือในยุโรปที่พบว่าการรับประทานกาแฟวันละ 5-6 แก้ว จะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานในเพศชาย30%และเพศหญิง61% กาแฟจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคนี้ได้อย่างไร ควรรับประทานเท่าใดจึงจะปลอดภัยนั้น ยังคงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไป นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยบางตัวที่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะระบุประสิทธิภาพในการป้องกันโรคเกาต์ แต่แนะนำว่าการดื่มกาแฟอาจช่วยป้องกันการเกิดโรคเกาต์ได้ โดยมีการทดลองในหญิงและชายจำนวนมาก แบ่งกลุ่มให้ดื่มกาแฟปกติที่มีคาเฟอีน กาแฟที่ผ่านการลดคาเฟอีน ชา และคาเฟอีนอย่างเดียวเป็นระยะเวลานานกว่า 4 ปี ปรากฏว่าการบริโภคกาแฟในระยะยาวมีส่วนช่วยลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคเกาต์ได้ และพบว่าส่งผลทำให้ระดับกรดยูริก ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคลดต่ำลง ทั้งนี้จากการศึกษาไม่พบว่าการดื่มชาหรือคาเฟอีนเพียงอย่างเดียวมีคุณสมบัติป้องกันโรคเกาต์ แต่เมื่อเทียบระหว่างกาแฟที่มีคาเฟอีนกับกาแฟที่ผ่านการลดคาเฟอีนลงแล้ว กาแฟที่มีคาเฟอีนยังคงให้ผลดีกว่าอยู่ดี อย่างไรก็ตามประโยชน์ของกาแฟในด้านนี้ยังนับว่ามีข้อมูลไม่เพียงพอทำให้ไม่อาจยืนยันประสิทธิภาพของการรักษาได้อย่างแน่ชัด มีการกล่าวถึงสรรพคุณของคาเฟอีนต่อการชะลอภาวะสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์กันมาก การดื่มกาแฟจะให้ผลดีจริงหรือไม่นั้นยังไม่ทราบแน่ชัด เนื่องจากยังมีการทดลองในด้านนี้ไม่มากนัก ทางนี้ได้มีการทบทวนการศึกษาที่ผ่านมา ซึ่ง 3 ใน 5 ให้การสนับสนุนประโยชน์ของกาแฟในการป้องกันภาวะสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ แต่ 2 ใน 3 งานนั้นเป็นการศึกษาโดยใช้ชาผสมกับกาแฟ ซึ่งคุณประโยชน์ของชาในด้านนี้ก็ยังคลุมเครือด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนงานวิจัยเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของกาแฟและโรคนี้โดยตรง กล่าวว่าการดื่มกาแฟวันละ 3-5 แก้ว ตั้งแต่ในช่วงวัยกลางคนอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ในวัยสูงอายุที่ลดลงประมาณ 65% หนึ่งในคำแนะนำสำหรับวิธีการบรรเทาอาการปวดศีรษะที่อาจจะเคยได้ยินบ่อยครั้งก็คือการดื่มกาแฟ สาเหตุอาจจะมาจากการที่คาเฟอีนนั้นมักถูกใช้เป็นส่วนผสมในยาบรรเทาอาการปวดบางชนิด โดยอาจช่วยให้ยามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถึง40%แต่ว่าการรับประทานกาแฟที่มีคาเฟอีนนั้นจะช่วยให้หายจากอาการปวดศีรษะได้จริงอย่างที่เชื่อกันหรือไม่ทางวิทยาศาสตร์เองยังไม่พบคำตอบในเรื่องนี้ตรงกันข้ามยังคาดว่าคาเฟอีนอาจเป็นตัวการที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะเสียเองได้อีกด้วยเช่นเดียวกัน ว่ากันว่าการดื่มกาแฟช่วยลดความตึงเครียด แต่หลักฐานการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสรรพคุณลดความเครียดของกาแฟนั้นยังไม่พบแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ชี้ว่าการได้รับคาเฟอีนอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าในเด็กชั้นมัธยมได้อีกด้วยในแง่ของหัวใจยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่ากาแฟให้คุณหรือให้โทษต่อหัวใจกันแน่ โดยเชื่อว่าในกาแฟนั้นอาจจะมีสารที่สามารถให้ทั้งประโยชน์และโทษต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด บางงานวิจัยกล่าวว่ากาแฟอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และอีกหลายๆงานที่แนะนำว่าการดื่มกาแฟในปริมาณปานกลาง สามารถป้องกันการเกิดโรคนี้ได้ นักวิจัยบางคนจึงคาดว่ากาแฟอาจประกอบไปด้วยสารอื่นๆที่เป็นประโยชน์ เช่นสารต้านอนุมูลอิสระเป็นต้น กล่าวกันว่ากาแฟสามารถช่วยลดน้ำหนัก ลดความอ้วนได้สำหรับประโยชน์ของกาแฟในด้านนี้มีการศึกษาบางงานที่แนะนำว่าการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกวันอาจมีส่วนช่วยควบคุมและลดน้ำหนัก หรือในอีกงานวิจัยหนึ่งที่พบว่ากาแฟหรือคาเฟอีนในกาแฟอาจจะไปช่วยกระตุ้นอัตราการเผาผลาญและส่งผลให้ทั้งผู้ที่มีน้ำหนักปกติและผู้ที่มีภาวะอ้วนมีน้ำหนักตัวลดลงได้ อย่างไรก็ตามการศึกษาเหล่านี้ยังเป็นเพียงแค่งานวิจัยที่ทดลองกันในคนจำนวนไม่มากและมีข้อจำกัดต่างๆที่ยังเชื่อถือได้ไม่มากพอ อีกคุณประโยชน์ของกาแฟที่ยังคงเป็นที่สงสัยว่าจะมีประสิทธิภาพต่อการรักษาได้มากน้อยเพียงใด จากการศึกษางานวิจัยด้านนี้พบว่าคาเฟอีนอาจช่วยทำให้การทำงานของระบบทางเดินหายใจในผู้ป่วยโรคนี้ดีขึ้นได้ปานกลางนานถึง 4 ชั่วโมง และอาจต้องแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการได้รับคาเฟอีนก่อนการตรวจการทำงานของปอดเป็นเวลาอย่างน้อย 4 ชั่วโมง เนื่องจากคาเฟอีนอาจทำให้ผลลัพธ์การตรวจคลาดเคลื่อนได้ คาดว่าหากในอนาคตมีการศึกษาเพิ่มเติมคงได้ทราบกันว่ากาแฟส่งผลดีต่อผู้ป่วยโรคหืดจริงหรือไม่ การดื่มกาแฟอาจให้ผลดีต่อผู้ป่วยโรคตับ งานวิจัยบางงานกล่าวว่าการดื่มกาแฟอาจจะมีความสัมพันธ์กับระดับเอนไซม์ตับและผลการตรวจการทำงานของตับที่ดียิ่งขึ้นในผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคตับทั้งหลาย ส่วนการดื่มกาแฟในผู้ป่วยโรคตับเรื้อรังนั้นอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับแข็ง ลดอัตราการเกิดเซลล์มะเร็งตับและการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคตับแข็งนอกจากนี้ด้านการรักษาโรคไวรัสตับอักเสบซี กาแฟก็อาจจะมีประโยชน์ในการช่วยให้ผลการรักษาระยะยาวดีขึ้น แต่ว่าผลการศึกษาทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากาแฟจะมีประโยชน์ทางการแพทย์มากพอที่จะนำมารักษาผู้ป่วยโรคตับได้ผลข้างเคียงจากการดื่มกาแฟในผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีสามารถดื่มกาแฟได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ ทั้งนี้การดื่มกาแฟก็เช่นเดียวกันกับอาหารหรือสมุนไพรอื่นๆที่อาจจะมีผลข้างเคียงหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้เมื่อรับประทานเกินพอดีโดยเฉพาะเมื่อใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์บางประการหรือดื่มร่วมกับยาบางชนิดผู้ใช้จึงควรปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัยและพึงระมัดระวังดังนี้ค่ะ 1. กาแฟประกอบไปด้วยสารคาเฟอีนที่สามารถก่อให้เกิดอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายกระวนกระวายอาหารไม่ย่อยคลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นเร็วหายใจถี่และผลข้างเคียงอื่นๆ 2. การดื่มกาแฟในปริมาณมากอาจทำให้ปวดศีรษะกระสับกระส่ายวิตกกังวลได้ยินเสียงดังในหูหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ 3. การได้รับกาแฟวันละ 6 แก้วอาจทำให้เกิดการเสพติดกาแฟซึ่งอาจส่งผลให้มีอาการวิตกกังวลหรือกระสับกระส่าย 4. การดื่มกาแฟจนติดเป็นนิสัยอาจส่งผลให้ขาดกาแฟไม่ได้และอาจมีอาการที่เกิดจากการขาดคาเฟอีนถ้าหากเลิกดื่มกาแฟอย่างฉับพลัน 5. กาแฟที่ชงแบบไม่กรองอาจจะมีปริมาณคอเลสเตอรอลไขมันชนิดไม่ดีและระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์โดยรวมมากกว่ากาแฟชนิดอื่นซึ่งจะยิ่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจทางที่ดีจึงควรดื่มกาแฟชงแบบกรองเพื่อลดคอเลสเตอรอลเหล่านี้ บุคคลที่ควรระมัดระวังในการดื่มกาแฟก็มีเช่นเดียวกันค่ะ 1. หญิงตั้งครรภ์ควรได้รับคาเฟอีนไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวันหรือเทียบเท่ากับกาแฟสำเร็จรูปไม่เกิน 2 แก้วหรือเท่ากับกาแฟชงสด 1 แก้วหากได้รับกาแฟมากกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการแท้งบุตรคลอดก่อนกำหนดและทารกมีน้ำหนักตัวแรกคลอดน้อยได้โดยยิ่งได้รับกาแฟมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะมีความเสี่ยงสูงขึ้น 2. คุณแม่ที่ต้องให้นมบุตรแม้การดื่มกาแฟวันละ 1-2 แก้วจะไม่เป็นอันตรายสำหรับคุณแม่แต่การดื่มกาแฟในปริมาณมากอาจส่งผลต่อระบบย่อยอาหารของทารกอีกทั้งทำให้เด็กนอนไม่หลับและเกิดอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวได้ 3. การให้เด็กดื่มกาแฟอาจไม่ปลอดภัยเพราะอาจจะมีผลข้างเคียงจากการดื่มที่รุนแรงมากกว่าในผู้ใหญ่ 4. ผู้ป่วยโรควิตกกังวลอาจมีอาการวิตกกังวลที่แย่ลงได้จากการดื่มกาแฟ 5. ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการมีเลือดออกผิดปกติการดื่มกาแฟอาจยิ่งทำให้อาการแย่ลงไปอีก 6. ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ควรใช้กาแฟอย่างระมัดระวังและหมั่นตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเพราะงานวิจัยแนะนำว่าสารคาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟอาจส่งผลทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานโดยกาแฟอาจไปเพิ่มหรือลดระดับน้ำตาลในเลือดก็ได้ 7. การดื่มกาแฟอาจส่งผลทำให้ผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่แล้วมีระดับความดันโลหิตสูงยิ่งขึ้นไปอีก 8. ผู้ป่วยโรคต้อหินไม่ควรดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนเพราะอาจทำให้ความดันภายในดวงตาสูงขึ้นโดยจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ภายใน 30 นาทีแรกและคงอยู่อย่างน้อย 90 นาที 9. ผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนควรจำกัดการดื่มกาแฟในแต่ละวันไม่ให้เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวันหรือประมาณ 2-3 แก้วเพราะกาแฟที่มีคาเฟอีนอาจทำให้แคลเซียมถูกขับออกทางปัสสาวะมากขึ้นจนกระดูกอ่อนแอลงและอาจรับประทานแคลเซียมเสริมเพื่อทดแทนแคลเซียมที่สูญเสียไป 10. ผู้ที่มีอาการท้องเสียหรือมีโรคลำไส้แปรปรวนอยู่แล้วไม่ควรจะรับประทานกาแฟเพราะสารคาเฟอีนในกาแฟอาจทำให้อาการท้องเสียหรืออาการของโรคแย่ลงกว่าเดิมโดยเฉพาะเมื่อได้รับในปริมาณมาก 11 หญิงวัยหมดประจำเดือนที่มีโรคความผิดปกติเกี่ยวกับการทำงานของวิตามินดีได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมควรระมัดระวังในการดื่มกาแฟเป็นพิเศษนอกจากนี้ยังมีข้อห้ามดื่มกาแฟร่วมกับยารักษาโรคบางชนิดดังนี้ค่ะห้ามดื่มกาแฟร่วมกันกับยาเอฟีดรีนเพราะยาชนิดนี้จะมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทเช่นเดียวกันกับกาแฟการรับประทานควบคู่กันอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงร้ายแรงและมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจได้ทางนี้ยังรวมถึงผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามที่ประกอบไปด้วยเอฟีดรีน นอกจากนี้ไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกันกับกาแฟเพราะแอลกอฮอล์อาจกระตุ้นให้ร่างกายย่อยคาเฟอีนรวดเร็วขึ้นส่งผลทำให้มีสารคาเฟอีนในเลือดมากเกินไปจนได้รับผลข้างเคียงอย่างอาการสั่นกระตุกปวดศีรษะและหัวใจเต้นเร็ว ส่วนยาที่ควรระมัดระวังเมื่อใช้ร่วมกันกับกาแฟเช่นยาอะดีโนซีนอะเลนโดเนตโคลซาปีนยาต้านซึมเศร้ากลุ่มไตรไซคลิกยากระตุ้นระบบประสาทยาต้านการแข็งตัวของเลือดและยาปฏิชีวนะปริมาณกาแฟที่ใช้ในการรักษาโรคชนิดต่างๆตามที่มีการศึกษาวิจัยในปัจจุบันและพบว่าใช้ได้อย่างปลอดภัยมีดังนี้ค่ะรักษาอาการปวดศีรษะให้ดื่มกาแฟวันละ250มิลลิกรัมหรือประมาณ2แก้วเพิ่มความรู้สึกตื่นตัวดื่มกาแฟวันละ250มิลลิกรัมหรือประมาณ2แก้วป้องกันโรคพาร์กินสันดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนวันละ 3-4 แก้วโดยแต่ละงานวิจัยใช้กาแฟที่มีคาเฟอีนประมาณ 421-2,716 มิลลิกรัมแต่การดื่มประมาณ 124-208 มิลลิกรัมหรือประมาณ 1-2 แก้วก็อาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคพาร์กินสันได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกันทั้งนี้สำหรับผู้หญิงควรรับประทานประมาณวันละ 1-3 แก้วจะให้ผลดีที่สุด ป้องกันโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้รับคาเฟอีนในปริมาณวันละ 400 มิลลิกรัมขึ้นไปหรือเทียบเท่ากับกาแฟมากกว่า 2 แก้วอย่างไรก็ตามการดื่มกาแฟอย่างน้อยวันละ 800 มิลลิกรัมนั้นน่าจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดเรียกได้ว่ากาแฟเป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่มีประโยชน์เพียงแต่เราอาจต้องศึกษาลงในรายละเอียดว่าจะดื่มอย่างไรให้เหมาะสมกับแต่ละคนค่ะ